มีเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าบางคนถามเข้ามาว่า เวลาที่เราไปจ่ายเงินค่าสินค้าแล้วกดโอนจ่าย โทรศัพท์ของเจ้าของร้านจะมีเสียงดัง มีเสียงแจ้งเตือนว่ายอดเท่าไหร่ อย่างเช่น สิบ บาท ยี่สิบ บาท แบบนี้ทำยังไงนะคะ ใช้แอปอะไร ปัจจุบันก็มีธนาคารหลายธนาคารด้วยกันนะคะ ที่มีแอป แอปแจ้งเตือนแบบนี้ อย่างเช่น ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ก็จะเป็นแอปแม่มณีนะคะ อย่างของที่ร้านจะใช้ แอป K-Shop นะคะ เชื่อมโยงกับแอป K-Pass ของธนาคารกสิกรไทย ก็คือว่าเรามี K-Pass อยู่แล้ว แล้วเราก็ไปโหลด แอป K-Shop มาใช้นะคะ K-Shop ตัวนี้เราสามารถที่จะ พิมพ์ คิว อาร์ Code ออกมาแปะที่หน้าร้านให้ลูกค้าสแกนจ่ายนะคะ เวลาลูกค้าสแกนจ่าย ยอดก็จะเด้งมาที่โทรศัพท์เราพร้อมกับเสียงพูดค่ะว่ายอดเท่าไหร่ ห้าบาทสิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อะไรแบบนี้ คือเราไม่ต้องมาเสียเวลากดโทรศัพท์กดล็อกเพื่อเข้าไปดูว่าเออเข้าหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ หรือ อา อาจจะช้านิดหน่อยนะคะ สามารถระบุจำนวนยอดเงินที่ลูกค้าจะต้องจ่าย แล้วก็สร้างเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ลูกค้าสแกนจ่ายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสแกนจ่ายตามจำนวนที่เรากำหนด อันนี้ป้องกันไม่ให้ลูกค้าโอนเกินเพื่อหวังจะขอเงินทอนนะคะ บางร้านก็ไม่อยากจะให้ลูกค้าโอนเกินเพื่อเพื่อจะเอาเงินสดอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ แล้วยอดเงินก็จะ สรุปรวบยอดให้นะคะ แล้วก็จะโอนเข้าบัญชีเราครั้งเดียวประมาณห้าทุ่มค่ะ สะดวกดีค่ะ